สวัสดีค่ะ มาพบกับ The Best Friend Tarot 56 นะคะ คลิปนี้จะมาทำในหัวข้อถ้าเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณควรให้เขากลับเข้ามาหรือไม่นะคะ อย่างแรกนะคะมันมีการจบไปแล้วนะคะ มันเป็นการจบที่มันมีอนาคตที่มันสดใสอะค่ะ ที่มันโอเคขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ จบแล้วแบบโอเคขึ้นนะคะ แล้วก็มันทำให้คุณดูนิ่งดูสงบขึ้นดูแบบ ดูค่อนข้างโอเคขึ้นนะคะ แล้วก็ชีวิตคุณมันก็จะมีความมั่นคงด้วยเพิ่มขึ้นนะคะ โดยที่ตัวคุณนะคะ สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณเป็นถึง Nine of Pentacles เนาะ คือถ้าเขากลับเข้ามามันก็จะมีแต่ความเศร้าความเสียใจนะคะ มันจะมีแต่คำว่าขอโทษ มันมีแต่ความเศร้าโศกอะค่ะ เพราะฉะนั้นอะมันจบไปแล้ว แต่ไพ่ใบเนี้ยค่ะ จะดีอย่างหนึ่งนะ ตรงที่ว่า คือมันเป็นไพ่ The Death The Death ที่มันเป็นการจบแล้วมันเจอแสงสว่างเห็นไหมคะ มันไม่ได้เป็นภาพ The Death ที่มันมีความทุกข์นะคะไพ่ใบนี้ มันมีการจบและเริ่มต้นใหม่ที่ดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นคิดว่าคุณคงจะได้คำตอบนะคะ ว่าถ้าเขากลับเข้ามาแล้ว คุณควรจะให้เขากลับเข้ามาหรือเปล่านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ